A jolt and then you'll die.
โจ
มันจะมาป่าเราเปล่า
โอเคแล้วครับก็กราบสวัสดีที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยองเอ็ดบูทีวีจะข่าวน้ำเยี่ยอะไร
ติดอ่างกันเด้อ
อยู่กับไอ้บอม ไอ้เจคุงเจคังกี้
มีเจสองเจ
อะไรหลายเจจังวะ
เจคุงเจคัง
เจคุงเจคุงเจคัง
ก็ เรียกตัวละครเอาแล้วกัน
แล้วก็อีกตอนหนึ่งไม่รู้ว่าใครก็ไม่รู้เชิญมันมาไม่รู้จะ
วิลล่าไดมอนด์นะ วิลล่าไดมอนด์นะ
ดูชื่อดิ น่าเกลียดจริง
ควายงา
หวย ขออวยอหวยงาย
หวยไง
ควายงา
ชื่ออะไรวะ
ไม่รู้
ชื่ออ่านยากว่ะ
อยากเล่นงูของไม่อยากเล่นในเนี้ยคิวลินนะมึงไม่ให้ไว้ใจกูอะใจ
บนบนบน มองไม่ได้
เอ้าใครไปบนนั้นไปไหนเนี่ย
ไปด้วยกันเนี่ยมาแค่นี้ไง
เอาบึงตัวไหนวะ
อยู่นี่กูอยู่นี่เนี่ยซ้าย
เหี้ยอะไรกันครับเนี่ย
ซ้าย
ซ้ายเนี่ยซ้าย
เออ
ซ้ายก็คือบนนะเออ
เออ
เหี้ยอะไรกัน
บทจิต เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาเอาบัฟแดงเชื่อกูไหม
โหดโหด
อืด โอ้ยโดนยิงเนาะ
โหดโหด
มันก็
โหด
เจอคู่ต่อสู้แบบศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ต้องเพื่อนมาดูเนี่ยดูยอน
โหด
โอ้โหดูยอน ยิงโคตรมันเลย
หนี
ไอยอนบอกว่ากูโบราณเกินว่ะ
หนีอย่างจกตูดไปเลยอ้าววิลล่าคือ
มึงจะเอาธนูมาสู้กับแกตลิงเออ
ว้าว
เฮ้ยบัฟหายนะบัฟหายนะ บัฟหายไปแล้วบัฟหายไปแล้ว
บ๊อบกูบ๊อบกูบ๊อบกู
เจ๊ไม่ดูบัฟเลย บัฟหายไปแล้ว
เจกับเจตีกันแล้วเจตีกัน
ยิงโคตรมันนะปืนเนี่ย ยอนยอมมาบอกเลย
นะบ๊อบหายไปแล้ว
ตายเลย
อ้าวมูหลาดไม่ฟาร์มเหรอใครฟาร์มวะทีมัน
ไวโอ บุ้ม
ปุ๊บ
บุ้ม อะไรเนี่ย แก๊ก
ไม่นะเข้าไปรับไม่ทัน
อ้วนแขนยาว
พูดถึงไม่ยิงไม่โดนนะ
ไปตรงกลาง
ไอ้อ้วนแขนแจงไก่ก๊อฟไง ตีตี
ข้างล่างเขาทำอะไรกันน่ะ
สนุกสนานในฮาปาร์ตี้
เออรอมึงรอรอกูก่อนไหมเหรอกูเดินช้าเออ
ตีไง ตีไงเจสวย
มาแล้ว เอ้า
เจแทง ตีไง ตีไง กูเป็นลิงนะนี่ไงทุบหัวแบบมาเลยไง ไอ้ ไอ้ เจ๊พอพี่เจ๊พอพี่เจ๊พอ สวย
คืออะไรวะ
ไม่ไง
อืด
คืออะไรวะฟาร์มให้กลัวมังกร
เหี้ย
ฟาร์มปล่อยกลัวมังกรคนเดียวสุดยอด
กูเก่งไง
กูหรือมึงเหี้ย ยี่ยอนแทบฆ่ากูเมื่อกี้
ตีไง ตีไง
อยู่ในดงนั่นดึงดึงดึง
เออ
ดึงเรามาดึงดอน
ดึงดิเยอะ
อ้า
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย เกียกดึงว่าวงั้นเลย
ไอ้ skill ไปเพียงเล่นนี่
<laughs>
เฮ้ยมันจะฟิวเดอร์ซันอะไรกู
จะทุบหน้าสั่นไปเลยไป เฮ้ยย้อนเจ็บปะ
เจ็บจะตายแล้วด้วย
ไปไหนแล้ววะ
กูมาเพื่อกดดัน
กลับไปแล้ว
ไม่รู้กูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน ไอ้เหี้ยนี่ก่อนกูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยดูแล้วดูแล้วดูแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
กูมาแล้ว กูมาแล้ว
ฮ่า
กูมาแล้ว
ฟัง ฟัง
กูมาแล้ว
เลเซอร์ขยายพันธุ์ไง
อืม ตีไงเคยเห็นลิงออกตัดเลือดปะ
เออพี่เจไปฆ่าไอ้มูลาดกันมูลาด
มันเงียบกันอย่างเงี้ย
วิ่งเร็วมาก
มันเงียบกันอย่างเงี้ย
ดึงยังไงเรา ดึงแล้วดึงแล้วเอาดิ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 ฟันดิ
เอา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 
เฮ้ยบุหลาโคตรมั่วบุหลาโคตรมั่วบุหลาโคตรมั่วนี่บุหลาหล่น บุหลาเฮ้ยตัวอะไรมาเต็มเลยวะ
โดนแก๊กโดนแก๊ก ไม่ไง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 
ไอ้เชี่ยนี่มึงลานกกูเหรอฮะมึงลานกกูเหรอไอ้เชี่ยยอนไอ้สัตว์กลับบ้านไป
ไอ้บอมไม่เอาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอโอกาสก่อน
ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อาโกด ลานกกูไอ้เชี่ยนี่
แกกำลังมันขึ้นไปสามตัวเลย
ฮ่าสวัสดีจ้า
รอด้วยรอแก๊กด้วย
เออพวกกูก่อนนะเป็นไหม
เอาดิเอาดิมาตายแล้ว
เป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม
แล้วนะ
แกดูดหินน่ะ
ดูดหีแล้วไม่ใช่
เอ้ย
ดูดจ้วงกับดูดแมงดูดขี้อ่ะ
เอาดิแฮม
บินหนีไปแล้ว
แฮมไปตีแทงทำไมวะกูไม่เข้าใจ
มันบินหนีกูมันบิน กูมันบินหนีกูเออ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 
เออ
เฮ้ย
เออจื้อเออ
ตายแฮมตายอย่าตาย เฮ้ยมุราดมันมาบนแล้วว่า
อ่าเวโอตาย
ไม่นะได้สามตัวเลยสามตัวเลยนะสามตัวเลย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่าฆ่าไอ้เจ๊ฆ่ามันดิฆ่ามันฆ่ามัน
มูหลาดเองมูหลาด
ฆ่ามัน
เอ้า
ฆ่ามัน
มันมันเอียงอ่ะ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกู warp ก่อนกูจะ warp ไปฆ่ามันกูจะ warp ไปฆ่ามัน โอ้ยมันตามมันไม่ทันไปอีกอ่ะ เออ เออดีมาก
เสียงเหมือนคนขาดนะขาดน้ำอ่ะ นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่ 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 นี่
มึงเจอเลเซอร์กูแน่
ไหลซื้อก็มาว่ะ
ที่แม่งเลยไอยอนมึง
โอเคไหม
หาเวลาดึงมันก่อนอ๋อแต่มันยิง
นี่นี่นี่ นี่
มันส่งซิกให้มึงรู้ไงว่ามันว่ามันเห็นมึงอยู่ตรงนี้
นี่นี่ นี่ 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 นี่
ไปดีกว่า
ป้อมแตกนะยอนป้อมแตกนะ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 
นี่ไง
ธนูเหรอจะซื้อซื้อสู้ปืนนี้ได้
พี่เจ
เอาดิเอาเอาดิดูแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
พี่เจเอา
โอ้ยนิดเดียวน่ะ
ธนูหรือจะซื้อแกตลิงฮะธนู
แล้วแก๊กมาแล้ว
แอม
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
รอแก๊กด้วย
กูเอาอีกก่อน เจ
อะไรวะกระจอก
รอแก๊กด้วยแก๊กมาแล้ว
หนึ่งว่าวแก๊กว่าว
แก๊กขอโทษ ไปดิเปิดดิดีมาก
สวย
ตีป้อมเอง ตีป้อมเองไม่ต้องกลัว
ตี ตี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 ได้หมดเลย ทำไมมันไก่อ่อนขนาดนี้วะ
แก๊กกลับบ้านแล้ว
นี่นี่แก๊กงอนว่ะ แก๊กกลับบ้านเร็ว
แก๊กเลือด
ไปดูไปทำอะไรนั่นน่ะ
ก็ป้อมบนหายหมดแล้วอ่ะ <laughs> มันลงไปตีพวกมึงกูก็ดันอีกร้อย <laughs> กูดันอยู่คนเดียว ยอนบางมากเลยแฮมยอนโคตรบางเลยอะ
ใช่เหรอ
เออบางแบบบางจ๋าเลยอะ
นานาคอสก็บาง โดนแทงกูสองตัวตีตาย
นะคอส
ตีโอ้โอ
แล้ว
้
โดดไปไหน
โอ้
เอาหน่อย
เฮ้ยจ้าพี่เจ
ใครจะ ไปละ
เจต่อเจต้องต่อเลย
ช่วยบอมดิช่วยบอม
เออ ไม่ช่วยกูอ่ะ
มาแล้วบอมบอมเอาเอา ไปแล้ว เวฟ
เจอดึงได้เว้ย
เจเจสโลดิเจสโลเจสโลมัน
บินบินบินวิ่ง วิ่งวิ่ง
เจ
ร้อนหลังบ้านตีป้อมแม่งเลยละกันกู
ตามไม่ทัน
ตายแล้วกู
แก๊กตีป้อมว่ะแก๊กตีป้อมตัวแค่นี้ไล่นี่ คืออะไรกันดีอ่ะ
เขาเรียกว่าสลับกันไงสลับหน้าที่
กูกูเดินเดินตามเขาไม่ทัน
No way แอมเดี๋ยวมึงดูอะไรนี่นะ บูม อ้า บูม
หายไปครึ่งร้อนเลยมึง
บูม บูม
โอ้
มาดิเอาอีกว่าเอาอีกว่า
มันกลัวมึงกับกูแล้วเจ
มาดิมาดิเอาอีกว่าล่ะเอาไปล่ะเอาไปล่ะเอาเลเซอร์ยัดปากเลย
แก๊กมาแล้ว
บูม
ยอแก๊กดูดแล้วแก๊กดูดแล้ว
บูม บูม
โคตรเหี้ยเลยบอมสะใจบอมสะใจไอ้บอมสะใจมาก แกสะใจมากว่
กูแรงมากกูแรงมากตอนนี้กูแรงมาก
มามึงจะเดิน
แฮมมึงเดินแก๊งกับเพื่อนเลย
ได้
เพิ่มความมันไงเพิ่มความอรรถรสในการเล่นไง
รอของแป๊บนึง
แก๊งตีป้อม
อรรถรสเนี่ย
เฮ้ยแทงแทงคองให้หน่อย
นี่ นี่นี่นี่
เจแทงคองให้หน่อยเจ มาแทงคองมาแทงคองใครก็ได้แทงกันสองคน
ตีตี
ไปเราไปแก๊งกันเถอะแทงโง่ๆสองตัวเนี่ย
ตี
เออของของของ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอครับยึดบัฟแดงหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เออฝั่งนู้นโดนลุมอ่ะ
เออปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เฮ้ยเฮ้ยขอบวกก่อนขอบวกก่อนขอบวกก่อน
ไปเหรอ
ไปอย่าไปปล่อย
บวก
ไปได้นะ
ปล่อยมา
บวกบวกบวก
เฮ้ยไม่เท่าไรหรอก รอก่อนรอรอลิงมาตบลิงมายัง
มาแล้วมาแล้ว
ปึ้มตบไป
มาแล้วมาแล้วมามาแล้วหมดเล
เอาก่อนเอาของก่อนเอาของก่อนเอาของก่อน
ย แป๊บนึง
ต้องรีบจบออกก่อน
ไม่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 กูจะเอาจะเอาจะเอาจังหวะนี้กูจะเอาจะเอา
บอก
อ้า ไป
แก๊งเปิดแล้วนะ เออ
เออ
จะลอยฟ้าไปไหนฮะ
เชี่ยลิงกลางวะ
กูจะเอามันนะมันมีข้าวป้อมไง
เออ
อ๋อแก๊งลอยฟ้า
แก๊กลอยฟ้า หมูบินเหรอ
เลเซอร์มหาการปุ้ม
โย
ปุ้ม ปุ้ม
เออตายแล้วที
ไอ้ชี้นี่รายการของแถมของขวัญติดไม้ติดมือ ปล่อยตรงกลางเลยคลิปกลายเป็นยักษ์แล้วเพื่อน
แป๊บนึง รอกูเกิดก่อนกูอยากมีส่วนร่วม
เอาอะไรเอาเอาตรงไหนอะ ไหน
มันเห็นมันเห็นมันมีวานอยู่เห็นป่ะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป ต้องเอาเอาเอาจี จี
ไอ้ยี่ยอนโดนกูยิงสองทีแตก
จีเว้ยกูทำบทบาทเลยจี
เดี๋ยวก่อนเราไม่มีตัวนั้นน่ะเจถอยมาก่อน
ถอยมาถอยมาถอยมาถอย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 ไม่พี่เจก็
ใครกูเหรอ
เราได้ตัวละมาใครจะกระทืบหนีกันทำไมอ่ะหนีกันทำไมมานี่
เฮ้ยล่างเฮ้ยบุหลาดเอาล่างแล้ว
ไอ้ ไม่เดี๋ยวกูไปเอาเองกูไปเอาเองกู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 เอง
ไป เก็บแวบแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดักไว้
มาแล้วมาแล้วกูกูกูมาแล้วสองทีแตกกันเลย
เจดูเลือดดูเลือดด้วงนะดูเลือดด้วงนะ ปัง
ไม่ไม่กูอยากมีส่วนร่วมกูอยากมีบทบาทในนั้นอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบรอกูก่อน
เฮ้ย นี่ไอ้รอแก๊สก่อน แก๊สก่อน
รอ
รอแก๊สก่อน
รอกูก่อน
รอแก๊สก่อน
มีบทบาทกูอยากมีบทบาท
รอแก๊สก่อน
บทบาท มีบทบาทกูอยากมีบทบาทตูมตูม
รอแก๊สหน่อยแก๊สมาแล้วอ่ะ
ตูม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 
อัดเอง
ตูมตูมตูม
นี่แน่
ตูมชนะเย้
จะเป็นเป็นประชันในเรื่องนี้นะ
ใช่
ใคร เอ็ม วี พี เนาะ
กูกูกูต้องเอ็ม ต้องเอ็มนะจังหวะนี้
ตัวกูยืนเต้นอยู่เลย
เจคังคีกันเลย
ยังไงเอ็ม วี พี เหรอ
พี่เจคังคี เอ็ม วี พี
ว้าว
อะไรวะกูฆ่าตั้งสิบสามตัว
ว้าว
ค่ามากไม่ได้แปลว่าได้ M
<laughs> โอ้ย
assist สามสิบกูได้ M อ่ะ